สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปต่อวีซ่าที่สระแก้วนะคะ ปกติเราไปลาว นี่ได้เวอร์
Good morning.
นี่พอเราจอดรถตรงนี้นะคะ ให้เดินมาด้านนี้เขาบอกมันจะใกล้กว่า เดินมาด้านนี้นะคะ ไม่ต้องไปเดินตรงถนนด้านนู้นเพราะด้านนู้นจะอ้อม นี่เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าทางไป border ทางไป border นะคะ แล้วก็มาส่องดู โอ้เป็นทางเล็กๆจริงเลยเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มันเขียนว่าด่านบ้าน นี่นะคะ เราให้เดินมาตรงนี้นะ ออก มาถึงนะคะ
I always feel like I'm in prison
มาถึงตรงนี้ให้เดินไปตรงนี้นะคะ อ่ะผ่านตมออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะอ่ามิเตอร์จะอยู่ชั้นบนนะคะ ของคนไทยจะอยู่ชั้นหนึ่ง แล้วเราก็จะ exit ไปทางไปประเทศเขานะคะ นี่นะคะ หลังจากเราสแตมป์แล้วเราก็จะข้ามไปฝั่งกัมพูชานะคะ ตรงนี้นะคะเดินไปตรงนี้นะ เราต้องคอยแบบว่า ดูว่าตรงไหนเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ เพราะที่เนี่ยดึกมาก ถึงตรงนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ ข้ามมาฝั่งไทยแล้วนะคะสแตมป์แล้ว เรียบร้อย ต่อได้อีกเก้าสิบวัน เรามารับรถของเราแล้วนะคะ สองวันก็คือสองร้อย